ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาพอประมาณแล้วนะคะ เราจะเอา หัวไชเท้า สวัสดีค่ะ cookwith wanida นะคะ วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อสามชั้นตุ๋นนะคะ นี่คือเนื้อสามชั้นนะคะ ติดมัน ส่วนประกอบของเราก็ หลักๆก็จะมีเนื้อสามชั้น หัวไชเท้านะคะ มีเกลือมีกระเทียมทุบอันนี้เครื่องตุ๋นนะคะ เครื่องตุ๋นแบบไหนก็ได้ขอเป็นเครื่องตุ๋นคนอร์ก้อนหนึ่ง น้ำตาลก้อนนะคะ เนี่ยคือน้ำตาลอ้อย น้ำตาลกรวดนะคะ กระเทียมดองแล้วก็ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้อีกทีนะคะว่า มีอะไรบ้างเผื่อขาดตก ก่อนอื่นเราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ เราเอาหม้อใส่น้ำแล้วเราก็จะเอา เครื่องเทศลงไปเครื่องตุ๋น ลงไปให้หมดเลยซองหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา เนื้อที่เราหั่นไว้ลง ใครจะใช้หมูก็ได้นะคะ สูตรนี้ทำกินบ่อยค่ะ คือ ทำครั้งใดก็อร่อยนะคะ เหมือนไปนั่งกินที่ร้านเลยนะคะ เราเอาคนอร์ใส่ลงไป กระเทียมนะคะ กระเทียมทุบ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ต้องรอ อันนี้ใส่ประมาณ1กำเล็กไปก่อนนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ช่วยเค็ม น้ำตาลอ้อย ใส่ไปก้อนหนึ่ง ใครไม่มีใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ กระเทียมดองนะคะอุ้ย กระเทียมดองใส่ไปหัวหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนิดหน่อย ใส่ไป2หัวเลยแล้วกัน ทีนี้เราก็จะปรุง ใส่น้ำมันหอยลงไปกะเอานะคะ ทุกอย่างกะเอา ใส่เยอะใส่น้อยไม่มีผลอะไรนะคะ ความเค็มนี่ถ้าไม่เค็มเราเพิ่มได้นะคะ อันนี้ใส่แค่ความนัวแล้วก็สี เพิ่มสี ซีอิ๊วขาว สูตรก๋วยเตี๋ยวก็จะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรเยอะกว่านี้อันนี้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็หวานนิดนึง ทีนี้เราก็จะตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะตุ๋นไปจนเนื้อมันเปื่อยนะคะแล้วเราค่อยตักออกมาหั่นนะคะ พอเนื้อใกล้จะเปื่อยเราถึงจะใส่หัวไชเท้านะคะ จะใส่ตอนนี้เดี๋ยวมัน จะเละนะคะเพราะว่าหัวไชเท้ามันตุ๋นไม่นาน สูตรนี้ทำกินบ่อยค่ะทำครั้งใดก็จะอร่อยทุกครั้งนะคะมันปรุงไม่ยากนะคะ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นหรือหมูตุ๋น ปรุงคล้ายๆกันนะคะจะใช้หมูหรือเนื้อก็ได้นะคะ น้ำซุปมันจะเข้มข้นมาก มันทำไม่ยากนะคะทำเราสามารถ รสชาติคล้ายๆกับเราไปกินที่ร้านเลยนะคะไม่ต่างกันมากนะคะ เราจะตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะตุ๋นไปจนกว่ามันจะนุ่มก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาพอประมาณแล้วนะคะเราจะเอา หัวไชเท้าลงนะคะ จากนั้นเราก็จะตุ๋นต่อไปนะคะจนเนื้อมัน นุ่มนะคะแล้วเราค่อยตักออกมาหั่น เพื่อจะได้หั่นง่ายนะคะ ตอนนี้ เนื้อก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ เนื้อส่วนนี้มันจะนุ่มเร็ว
น้ำตาลก่อน
เราจะเอาออกมาหั่นชิ้นพอดีคำนะคะ
น้ำตาลแก้วเลย เดี๋ยวใส่ไปนิดนึง เนี่ยถ้าใส่ไข่อ่ะมันจะโตจุลินทรีย์ไวมากเลย จุลินทรีย์มันเติบโตไวมาก
เราจะหั่นชิ้นพอดีคำ หั่นไล่ขวางนะคะ
การตุนเล็ก
เพราะว่าถ้าให้เปื่อยกว่านี้เวลาหั่นแล้วมันจะเละนะคะ มันจะหั่นยาก มันจะเละตุ้มเป๊ะเลย เราจะหั่นขณะที่มันเปื่อยพอประมาณแล้วเราก็จะนำออกมาหั่นนะคะ ส่วนนี้มันเป็นกระดูกอ่อนเนาะ เนื้อสามชั้นนี่มันจะเปื่อยเร็วนะคะ มันจะคล้ายๆกับเนื้อสันในนะคะ ถ้านำมาตุ๋นนี่เปื่อยเร็วนะคะ มันจะติดมัน ส่วนนี้มันจะทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย เราจะหั่น
นะคะ เราจะตุ๋นไป จนกว่าเนื้อจะเปื่อย เท่าที่เราพอใจนะคะ คือไม่เปื่อยมากเปื่อยพอดีเราก็จะเอาส้อมจิ้มคอยเช็คดูนะคะ เราจะมาปรุงเพิ่มในตอนนี้นะคะ หัวไชเท้านี่เราก็จะตุ๋นไปจนกว่าหัวไชเท้ามันจะใสนะคะ มันถึงจะพอดีนะคะ ตรงส่วนน้ำซุปถ้าเราคิดว่าจืดไปเราสามารถเพิ่มซีอิ๊วขาวนะคะได้ เพิ่มซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะตุ๋นไฟอ่อนๆไปจนกว่าเนื้อมันจะเปื่อยแล้วก็ หัวไชเท้ามันจะใสนะคะเราถึงจะทำการปิดเตา